ฮัลโหลทุกคน <laughs> คลิปนี้ยังอยู่ใน spring season เหมือนเดิมนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเข้าหน้าฝนแล้วสองอาทิตย์ก็ตาม วันนี้เราจะพามาทำเกลือสปาดอกไม้ ไอเทมเก๋ๆที่ควรมีติดบ้านไว้ช่วงฤดูใบไม้ผลิ เกลือสปาเป็นตัวเลือกแรกๆที่ผู้หญิงมักจะใช้ทำความสะอาดผิว เพราะนอกจากจะช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ดีแล้ว ในเกลือสปายังมีสารบำรุงทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นด้วยนะ แต่แค่เกลือสปาอย่างเดียวมันไม่สนุก เกิดเป็นKHAW craftต้องสรรหา สรรหาทำอย่าได้หยุด เพราะงั้นวันนี้เราจะเพิ่ม texture ด้วยดอกไม้ให้เข้ากับ Spring Season กันหน่อย ว่าแล้วก็ไปสรรหาวัตถุดิบกันเลยจ้า วัตถุดิบที่เราต้องมีก็คือ เกสรดอกไม้ ดอกไม้แห้ง เพิ่มความสดชื่นด้วยเนื้อส้มนิดหน่อย ดอกไม้ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะมีดอกลาเวนเดอร์ ดอกกุหลาบป่า แล้วก็ดอกคาโมไมล์ ส่วนเกลือสปาใช้ชนิดเนื้อละเอียดสำหรับขัดผิวนะ แพ็กเกจก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากขวดแก้วฝาไม้ก๊อกเหมือนเดิม วัตถุดิบและอุปกรณ์พร้อมแล้ว เริ่มเลย กลับมาบ้านหลังจากทำงานมาทั้งวัน กิจกรรมแรกที่อยากทำก็คือการผ่อนคลายใช่ไหมล่ะ เกลือนอกจากจะช่วยเรื่องการรักษาร่างกายภายในแล้วก็ภายนอกตามหลักวิทยาศาสตร์ หลักด้านพลังงานก็ช่วยเรื่องการปัดเป่าพลังงานด้านลบด้วยนะ ทุกศาสตร์เลยจริงๆ เกลือขัดผิวมีหลายแบบ ทั้งเกลือแกลง เกลือทะเล เกลือหิมาลายัน วันนี้เราจะใช้เป็นเกลือเนื้อละเอียดสำหรับขัดผิว เราจะใช้เกลือเนื้อละเอียดตักออกมาแบ่งในชามผสม ตักออกมาทั้งหมดเก้าช้อนนะ เตรียมเอามาผสมกับดอกไม้ ชิ้นแรกเราจะใช้ดอกลาเวนเดอร์ ตัวแม่เรื่องกลิ่น และเป็นกลิ่น basic ที่ทุกคนรู้จักดี ช่วยเรื่องการผ่อนคลายแล้วก็รักษา อืม กลิ่นหอมออกมาจากกระปุกเลย ลาเวนเดอร์เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นทรงพลัง และโดดเด่นในเรื่องช่วยผ่อนคลาย นิยมเอามาใช้เป็น room spray แล้วก็เครื่องหอมเพื่อสร้างบรรยากาศภายในบ้าน กะปริมาณเอาเองนะ แล้วคนให้เข้ากัน อืม กลิ่นดอกลาเวนเดอร์มันก็หอมในตัวของมันอยู่แล้วนะ แต่เราอยากให้มันมีความ floral ของดอกไม้เพิ่มอีกนิดนึง เราจะใช้น้ำมันหอมระเหยกลิ่นที่ชอบผสมลงไปด้วย กลิ่นนี้จะมีกลิ่นของดอกไม้อ่อนๆ พอผสมกันกับดอกลาเวนเดอร์ก็จะช่วยยกระดับความผ่อนคลายไปอีกขั้น อืม หอมตาแตกไปเลยค่ะแม่ คนไปดมไปคือหอมมาก <laughs> กิจกรรมวันว่างของสาวคอตเทจอะเนาะ ส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยก็เอามาใส่หลอดแก้วได้เลย ว่าแต่ทำไมเราถึงเลือกใช้บรรจุภัณฑ์หน้าตาแบบนี้อะ ถนัดหรอเวลาใช้ <laughs> เอาจริงก็ไม่ถนัดหรอกนะ แต่รูปลักษณ์มันสวยดี ใช้เองก็ได้ฟิล ทำเป็นของขวัญก็น่ารัก นอกจากความสวยงาม พอใช้หมดก็เอามาทำอย่างอื่นได้อีกนะ ไม่สร้างขยะบรรจุภัณฑ์ซ้ำซากด้วย เห็นไหม แจ่มแมวแววดาวเวอร์ ได้แล้วหนึ่งชิ้น กลิ่นลาเวนเดอร์ ไปต่อค่ะ ชิ้นที่สอง เกลือสปากลีบกุหลาบ เราจะใช้เป็นกุหลาบอบแห้ง กุหลาบป่าอบแห้งอันเดิมนั่นแหละ งานนี้เราจะเอามาขัดผิว เพราะงั้นเราจะไม่ผสมทั้งดอกลงไปแบบนี้นะ ต้องเอากลีบเลี้ยงออกก่อน ไม่งั้นบาดผิวตายเลย กุหลาบป่าสรรพคุณเยอะมาก สารพัดสิ่ง เพราะทุกส่วนมีประโยชน์ไปหมด แถบยุโรปนิยมเอามาทำเป็นอาหาร แปรรูปเป็นชา แยม เอาไว้ทาขนม ส่วนสารสกัดจากเมล็ดก็เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เพราะสรรพคุณช่วยเรื่องชะลอความแก่ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ใดๆก็คือช่วยเรื่องผิวพรรณด้วย นี่ก็เป็นดอกไม้อีกหนึ่งชนิดที่เหมาะกับการเอามาทำเป็นสครับเหมือนกัน แกะเจอเกสรดอกด้วย หอมมากจริงๆนะเนี่ย react แบบคอนเทนต์มา เหมือนเดิม หยดเพิ่มด้วยน้ำมันหอมระเหย เพิ่มความ floral กลิ่นตามชอบเลย เราใช้กลิ่นเดิมที่เคยเอามาทำเป็น diffuser นะ กลิ่นนี้ให้ความหอมเหมือนชาดอกไม้ตอนเช้า พอผสมกับเกสรกุหลาบ ความหอมก็จะลงตัวมาก นอกจากน้ำมันหอมก็จะเพิ่มวิตามินเข้าไปด้วยก็ได้ เสร็จแล้วอีกหนึ่งอัน เดินทางมาถึงชิ้นสุดท้ายแล้ว เย่ <laughs> เหนื่อยภาคมากเลยอะ ชิ้นสุดท้าย เกลือสปาดอกคาโมไมล์ หลอดนี้จะพิเศษหน่อย เรามีลาเวนเดอร์สำหรับผ่อนคลายแล้ว กุหลาบสำหรับปรนนิบัติผิว แล้วก็คาโมไมล์ เอาไว้ผ่อนคลายเหมือนกัน แต่เพิ่มความ citrus ด้วยความสดชื่นเข้าไป ด้วยส้มอบแห้ง ในส่วนของดอกคาโมไมล์จะใช้แค่ตัวดอกนะ ตัดก้านออก ส่วนส้มอบแห้ง เอาทั้งเปลือกทั้งเนื้อส้มเลย ตัดเป็นชิ้นเล็กๆพอดี ใส่ลงไปด้วย กลิ่นส้มนี่ทำให้หอมชื่นใจได้จริงๆ แต่ก็ยังไม่หอมสะใจ เติมน้ำมันหอมสักหน่อย ชิ้นนี้เราจะใช้กลิ่นตะไคร้คาโมไมล์ ประโยชน์ของคาโมไมล์ก็ช่วยรักษาแล้วก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ตัดกับกลิ่นตะไคร้เพิ่มความรู้สึกสดชื่น วันไหนเหนื่อยๆอยากได้ความสดชื่นก็หยิบกลิ่นนี้มาใช้ หอมมาก เออ ลืม เห็นไหมว่าทำไมเกลือที่เราเอามาใช้ วันนี้มันละเอียด แต่เกลือขัดผิวที่เราเห็นทั่วไป ทำไมมันมีเม็ดใหญ่จัง จะขัดผิวได้เหรอ เกลือเม็ดใหญ่ที่เราเห็นกัน ขืนเอามาขัดผิว เลือดซิบนะจะบอก แบบนั้นเป็นเกลือทะเลที่ยังไม่ได้บด ใช้สำหรับละลายในอ่างน้ำ เอาไว้แช่ตัว แช่เท้า เหมาะสำหรับใครที่ต้องการความผ่อนคลาย แล้วก็มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะ ของเราเน้นใช้ขัดผิว สัปดาห์ละ สองสาม ครั้ง เราก็จะเลือกใช้เป็นเกลือทะเลที่มีเนื้อละเอียด ก็จะเหมาะกว่า ได้ครบทุกชิ้นแล้ว ขาดไม่ได้คือป้ายชื่อ เขียนป้ายชื่อให้น้องๆด้วย ป้ายชื่อเราจะใช้เป็นกระดาษลูกฟูก ค่อนข้างหนาหน่อย เพราะว่าเวลาเราใช้งานมันต้องโดนน้ำอยู่แล้ว เอากระดาษหนามาใช้ได้เลย หลอดสีเหลืองมีส่วนผสมของคาโมไมล์แล้วก็ตาไคร้หอม เราจะให้ชื่อว่าเลมอนกลาส ใช้ในวันที่ร่างกายเหนื่อยล้า แล้วก็ต้องการความสดชื่นหลอดสีแดงมีส่วนผสมของดอกกุหลาบป่า แล้วก็กลิ่นดอกไม้นานาชนิด เราจะให้ชื่อว่าการ์เด้น ให้อารมณ์เหมือนอยู่ในสวนดอกไม้ วันไหนผิวแห้งกร้าน ใช้หลอดนี้เลย รับรองหอมตลบไปทั่วบ้าน หลอดสีม่วงมีส่วนผสมของดอกลาเวนเดอร์ แล้วก็กลิ่นของดอกไม้สีขาว ใช้ชื่อว่า Cozy Spring วันไหนที่ต้องการความอบอุ่น ผ่อนคลาย แถมความหอม ใช้หลอดนี้เลย ครบทุกชิ้นแล้ว สบายใจ ในความหมายตามธรรมชาติ เกลือสปาเป็นเกลือประเภทหนึ่งที่ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับการดูแลผิวเป็นหลัก เกลือชนิดนี้ได้มาจากแหล่งกำเนิดตามธรรมชาติ ไม่ได้เกิดจากการปรุงแต่งทางอุตสาหกรรม แน่นอนว่าแหล่งที่มาของเกลือก็คือนาเกลือ เกลือที่เอามาใช้จะเป็นส่วนที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำ เป็นเกลือที่ยังไม่ตกผลึก ทำให้เนื้อของมันมีความละเอียด สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ดี นอกจากจะผสมน้ำมันหอมระเหย ก็สามารถเอาวิตามินมาผสมได้ด้วยนะ และการใช้วิตามินในการผสมกับสครับเนี่ย ก็มีประโยชน์มากๆเลย เพราะการขัดผิวทุกครั้งเนี่ย เป็นการผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วให้หลุดออก แล้วก็จะช่วยกระตุ้นให้วิตามินเหล่านั้นซึมเข้าสู่ผิวใหม่โดยตรงด้วย กลิ่นหอมที่ได้จากเกลือสปายังช่วยให้รู้สึกสุนทรีแล้วก็ผ่อนคลายได้มากจริงๆ เฮ้ย เรียกได้ว่าเป็นเครื่องประทินผิวที่ตอบโจทย์สาวๆในทุกยุคทุกสมัยเลยจริงๆนะ เหมาะสำหรับทำใช้เอง หรือจะมอบเป็นของขวัญ ของที่ระลึกก็ได้เหมือนกันนะ มีคุณค่าทางจิตใจไปอีก เอาล่ะ คอนเทนต์ ดี ไอ วาย ฤดูใบไม้ผลิปีนี้ก็เดินทางมาถึงคลิปสุดท้ายแล้วนะ หวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วก็มีประโยชน์ <laughs> ต่อให้ไม่มีประโยชน์ก็ดูเถอะ ตั้งใจทำมากนะแกจะบอก เห็นไหมว่าต่อให้อยู่ในประเทศเขตร้อน เราก็มีฤดูใบไม้ผลิที่สนุกได้เหมือนกันนะ ปีนี้จะจัดทำคอนเทนต์ให้ครบทุกฤดูไปเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ